สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บก็อยู่กับพวกเรา TAGs Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ คลิปในวันนี้เลยตามที่เพื่อนๆเห็นปกคลิปนะ
ครับ
เราก็จะกลับมา unbox กันอีกแล้วนะครับ
Unbox
ซึ่งมาในคราวนี้นะครับ ไม่ใช่เป็นการ์ดโปเกมอนละ เพราะว่าหลังจากคลิปที่แล้วที่เราเปิดการ์ดโปเกมอนเนี่ยต้องบอกว่า โอ้โห ติดกันงอมแงม
ถูกต้อง
ถลุงเงินไปไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่นะครับ <laughs> จัดไปกันหลายเซตหลาย deck กันมากนะครับ
ครับผม
ทีนี้พอมันเริ่มเข้าวงการแล้วไง มันหยุดไม่อยู่นะครับ
อ่า อันเดียวมันไม่พอละอ่า
อันเดียวไม่พอนะครับ วันนี้ก็เลยเอ่อเลื่อน feed เจอพอดี
ครับผม
กับการ์ด One Piece นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ซึ่งตัวนี้ใหม่ล่าสุดเลยถูกไหมปัน
ใช่ตัวนี้จะเป็น
อ่า
One Piece Set Series โอ พี สิบนะครับ
ครับ
โอพี
ครับผม
สิบ นะครับส่วนตัวนี้จะเป็น
อืม
ศูนย์เก้า ซึ่งเป็นตัวเก่าแต่พอเรามาจัดก็เลยต้องจัดตัวเก่ามาด้วยแล้วก็จัดตัวใหม่
อ่าใช่ ตัวใหม่มาด้วยนะครับ
ซึ่งตัวนี้เพิ่งวางขายไปเมื่อวันที่ สามสิบพฤศจิกายนอ่าเพิ่งผ่านไม่กี่วันนะครับ
อ่าเพิ่งผ่านมาไม่กี่วันเองนะครับหลังจากที่เราอัดคลิปวันนี้เนาะ
ถูกต้องเราก็เลยจะมาวันนี้จะมา unbox ไอตัว สิบ เนี่ยให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างอ่าโอเคส่วน
อ่ะ ใช่ครับ ใช่
ศูนย์เก้า เนี่ย
เดี๋ยวเราอ่ะไปเล่นกันหลังหลังหลังเออหลังบ้านแล้วกันนะครับซึ่ง
เราจะเอาไปเล่นกันหลังบ้าน <laughs> ครับผม
ตัวนี้นะครับต้องบอกว่า ถ้าเปิดได้การ์ด rare เนี่ยมูลค่ามากกว่า สองหมื่น นะ
ถูกต้อง
เออนะครับ แล้วก็การ์ดอื่นๆเนี่ยยังมีมูลค่าหลักร้อยหลักพัน
หลักพันว่ากันไปครับผม
ไล่ลงมาด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์นะครับ แล้วก็กดติดตาม TAGs Channel ให้กับพวกเราด้วยนะฮะ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวให้ปันเหมือนเดิมเป็นคนเปิดแล้วกันอ่ะ
ได้ครับ
เซตนี้มีความพิเศษอย่างไรบ้างเดี๋ยวอธิบายเพื่อนๆก่อน
เดี๋ยวขออนุญาตเอาตัวศูนย์เก้าออกก่อนนะ
อ่ะ
ตัวนี้นะครับวันนี้ที่เราจะมาหาก็จะมี เอส อาร์ หลายใบอยู่แต่เอส
ครับครับผม
อาร์ เนี่ยก็มันเป็น rate ที่จริงๆมันการันตีอยู่แล้วว่าต้องมีได้ในหนึ่งบล็อก
อืม ต้องมีอ่า
เพราะฉะนั้นอ่ะ เอส อาร์ เดี๋ยวก็จะขึ้น pop-up ให้ดูว่ามันจะมีหลายใบมากแต่ใบที่เราจะมาหากันจริงๆก็คือมากกว่า
ครับใช่ครับ
เอส อาร์ ขึ้นไป
ใช่
และเป็นไปได้ต้องมากกว่า เอส อาร์ Parallel ด้วยอ่า
อ่า เป็นแบบ comic ใช่ไหม
นั่นก็คือ ระดับ Secret ก่อนอ่า
อ๋อขอขออ๋อ secret secret อ่า
Secret เนี่ยในในบล็อกบล็อกตัวนี้นะครับสิบเนี่ยเขาจะมีเป็นลูฟี่เกียร์สี่ดับเบิลแมนกับทาฟากาดีวอเตอร์ลอนะครับ
ครับ เออเบลแมนนะครับ ครับผม
แล้วก็ในสอง art เนี้ย ลูฟี่กับลอเนี่ยยังมีเป็นเวอร์ชัน parallel อีกนะครับเพราะฉะนั้นตัว Secret สามารถออกได้ถึงสี่ใบ
อือหื อ อ่า ใช่ครับ
แล้วก็สุดท้ายจะเป็นแบบ comic หรือ Ghost Rare ที่ออกยากที่สุดนะครับอันนี้คือใบที่มีราคามากที่สุดในบล็อกนี้นั่นเองนะฮะ
อ่ะ ยากมากๆนะครับ อืม ใช่แล้วครับ
ซึ่งบล็อกเอตัวตัว comic เนี่ยต้องบอกว่าไม่มีการันตีไม่รู้จะไปออกอยู่ไหนมันออกยากมากๆนะครับ
อืม ครับ ครับผม
ไม่แน่อาจจะอยู่ในนี้
เออ
นี่
นะครับ ก็ในการ์ดวันพีซต้องบอกว่ามาในรูปแบบแบบมินิมอลเล็กๆ
มา
ไม่ใหญ่เหมือนโปเกมอนนะเออลวดลายของกล่องเขา
แต่ในนี้แต่ในนี้มีถึงยี่สิบสี่ซอง
เออ มีถึงยี่สิบสี่ซองนะครับให้เปิดให้เปิดกันนะเออนะครับ
เยอะ ไม่แพ้โปเกมอนเลย ครับผม
ลวดลายของกล่องก็น่าจะเป็นแบบลวดลายแผนที่เดินเรือนะครับในโลกวันพีซนั่นเองนะฮะ
ใช่ ครับผม
อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
มาลุยกันเลยกับฝ่ายแอดมอสแกะกล่องได้เลยไม่ต้องรักษาอันนี้เพราะว่าเราจัดเต็มกันมันๆเลย
อ่ะโอเค อ่ะ
ยี่สิบสี่ซองแบบเน้นๆเลยนี่เริ่มมา
ครับ โอ้โห มารัวๆนะเออ
ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับนี่เอาขึ้นมาอย่างนี้เลยปุ๊บ ขออนุญาตไปแบบไวๆนะ เพราะว่าการ์ดที่ rare เนี่ยมันดูออกอยู่แล้วว่าจะเป็นใบไหนยังไง
เป็นแบบไหนใช่ไหมอืม
ใช่ครับจริงๆ พวกนี้มันก็จะเหมือนโปเกมอนแหละขอบมันจะค่อนข้างชัดอ่ะแต่นี่ก็เป็นครั้งแรกที่เรามาเปิดการ์ดวันพีซเดี๋ยวจะให้
อ่า ครับ เออ
มอสคอยคอมเมนต์เรื่อง
ครับผม
ความคุณภาพการ์ดหรือ art ต่างๆหน่อยนะครับ
อ่า ได้ครับ
อันนี้ก็จะเป็นพวกการ์ด character ธรรมดานะการ์ดอีเวนต์แล้วก็ยังไม่มีอะไรนะครับ
อืม อ่า
พวกนี้เป็น character ธรรมดานะ
อันนี้ก็จะเป็นเซตเซตตอนที่อยู่เอ่อเดโรซ่านะครับ
เดโรซา ครับผม
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูการ์ดก่อน คือต้องบอกว่าการ์ดวันพีซเนี่ยจะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะ
ใช่
มันถึงมีราคาอยู่นะตอนนี้ถูกไหมปันเออนะครับ
ถูกต้องครับ นะฮะ มาต่อ
สัมผัสการ์ดเนี่ยต้องบอกว่าต่างจากตัวการ์ดโปเกมอน
ใช่จะหนากว่านะครับอ่ะ
พอสมควรเออจะหนากว่านะครับ
เป็นบาร์อีเวนต์นะครับมากันต่อนะครับ character
อืม เป็นไงบ้าง
character รัวๆนะครับตอนนี้ต้องบอกว่า
อ่า
rare ยังไม่มานะครับ
อ่ามี
พวกนี้จะเห็นอยู่นะครับ
ลูฟี่เข้ามาแล้วนะครับแหมมีลูฟี่
ว่าตรงนี้จะเขียนอยู่นะครับว่าเป็น rare เฉยๆนะตรงข้างล่างนี้นะถ้าเป็น parallel
ครับผม อืมเป็นตัว R อย่างเดียว
ถ้าเป็น parallel เนี่ยจะมีรูปดาวโผล่ขึ้นมานะครับอืม
อืม ครับผม
ครับผมไปกันต่อครับผม อย่างที่มอสบอกนะ texture จะค่อนข้างแข็งกว่าการ์ดจะหนากว่าการ์ดโปเกมอนหน่อยนะครับ
ครับ อืม จะเหมือนออกแนวเหมือนกระดาษแข็งเลยนะเอาจริง
ใช่ เสร็จแล้วต้องใส่ซองรักษานะครับ
อืมใช่ครับ
อันนี้เอ๊ะเหมือนจะมีฟอยล์เล็กๆ เป็น เอส อาร์ใบแรกหรือเปล่านะครับอ่ะโซโลใบนี้ก็เหมือนจะเท่นะ
อ่า เออ แต่การ์ด rare ลูฟี่ตัวนี้ก็สวยนะ นี่
มาหรือยังยังโอ้อันนี้การ์ดด้งครับ
วิงวิง
เป็นการ์ดพิเศษที่ในหนึ่งบล็อกจะมีหนึ่งใบ
โอ้ ครับ
แต่ก็ไม่ได้มีราคามากมายเพราะว่าอันนี้มันการันตีอยู่แล้วนะครับมาดู
เออ ครับผมก็ได้มาเป็น
S อันนี้เหมือนจะ เอส อาร์ หรือเปล่านะ ถ้าเห็นเงาลองดูลองดูนี่นะทุกคนน่าจะเห็นขอบในภาพเนาะ
โดฟลามิงโกนะครับ ครับ
ฮึบปึ๊บ นี่ ออกมาเป็น R เฉยๆ หลอกเพื่อนๆไปนะครับ
โอ้โห เกือบแล้วนะ
เกือบแล้วพอดีขอบมาลายคล้ายๆกันนะ
แต่การนี้สวยนะ
อืม
การนี้คือสวยนะครับเพื่อนๆ
เป็นการ์ดอีเวนต์นะครับ ที่แอดมอสหยิบขึ้นมาให้เพื่อนๆได้ดูกั่นนะครับ
เออ ใช
อันนี้ซองที่เท่าไหร่แล้ววะ
มีทั้ง สามกัปตันเรือนะฮะ
ไปกันต่อครับผม ก็ยังไม่เจอตัวเจ๋งๆนะก็ต้องอดใจรอถือว่าดีนะอ้าว
เออ โอ
ออกมาเป็นการ์ด
้
leader ใบแรกนะครับนั่นก็คือกัปตันคิดนะครับผม
ครับ
อันนี้เป็น leader เป็นตัวหลักที่เราจะต้องเอาไว้ใช้กันนะฮะ
ยูตัสยูสตัสกัปตันคิสอืม
อันนี้เป็นตัวกัปตันคิดก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ แต่อันนี้เป็น art ธรรมดานะครับ
ครับ
ไม่ใช่ parallel อ่ะ
ครับผม
พวกการ์ด leader ฝากเก็บด้วยครับแอดมอสวางไว้ก่อนก็ได้
เดี๋ยวเราค่อยค่อยมาแยกอีกทีหนึ่ง
แยกแยกประเภทไว้เลย ใช่ ซองก็จะค่อนข้างหนากับโปเกมอนนิดนึงนะ
อืม
ไม่ได้ฉีกง่ายขนาดนั้น แต่ก็ได้อยู่ระดับเรา
ครับ
โอ้เพโรน่าอ่ะสวยจัดบอกเลย น้องน่ารักมาก
เออ
แฟรงกี้อีเวนต์ไปกันต่อนะครับ อันนี้
ครับผม
ยังไม่มานะครับมาเป็นพุทธไอ้นี่ชื่ออะไรนะลืม
อืม เอ่อ ชื่อเหมือนขนมปะถ้าจำไม่ผิด
ใช่ชูก้า ชูก้าเออ
เออ
ชื่อชูก้า
เกือบไปนะ
อะไรนะ
น้องชูก้าเนี่ยเกือบทำให้ลูฟี่กลายเป็นของเล่นนะครับ
แต่ในบล็อกนี้มีชูก้า leader ด้วยนะอ่าใครชอบน้องก็เอาไปตั้งกันได้
อ่า ใช่
แต่หลักๆจะมีตัวที่ยังเก่งอยู่
นี่ คือมาคู่กันเลย เห็นไหม
เออ
คือมาคู่ตอนที่แบบอุซบอุซบยิงเลย
ครับผม
กับน้องชูก้านะครับ ช็อตเดียวกันเลย
ไปกันต่อนะครับ เป็นบรูคเวอร์ชันถูกแช่แข็งอันนี้
อืม
อันนี้ดูขอบอาจจะเอส
ขอบวิงวิงว่ะ
อาร์ใบแรก
วิงวิงว่ะ
ออกมาเป็นสีม่วงแบบนี้อ่าเป็นโดฟลามิงโกเอสอาร์
โอ้ โดฟลามิงโกนะครับ
นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นตัวที่คนนิยมเล่น
อืม
แล้วก็มีราคาใช้ได้ใบนี้อย่างน้อยๆต้องได้คืนสัก
ครับ
สองสามร้อย ต้องมีเพราะว่ามันเป็นตัวที่ค่อนข้างเล่นง่ายและ
เออ
popular อยู่คนใช้เยอะอ่าครับผม
เดี๋ยวแยกไว้แล้วกันตัวนี้นะครับ
ไปนะครับ
อืม ตอน
แต่เราเรายังไม่ได้หยุดตรงนี้นะนี่คือ
ตอน ตอนใช้กรงเลย
เอสอาร์ใบแรกของเรานะครับ
เออ
ฮึบอ้าวคาเวนดิช ไปกันต่อนะครับ การ์ดที่แบบเปื่อยๆผมจะขออนุญาตไปเร็วนิดนึงนะ
อืม
เพื่อไม่ให้เพื่อนๆเสียเวลา
ก็เริ่มจะมีแบบการ์ดซ้ำมาบ้างละ
ต้องมีบ้างละ
เออ เล็กๆน้อยๆนะครับยี่สิบสี่ซองเปิดเหนื่อยเหมือนกันนะนะครับหนึ่งซองก็จะมีห้าใบนะครับ
นะครับ เออ แต่โปเกมอนสามสิบนะ
เออ
ฮึบ เฮ้ย
เอาแยะเอาแยะโอ้โห
เฮ้ย ยังยังยังโอ้
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้คือการ์ดเทวาอาสันของ แชงนะครับ อันนี้เป็นการ์ดใช้งานเลยนะ
เออ อันนี้คือเพิ่งดูกันมาเลยนะเมื่อกี้แต่ว่ามันจะมีอีกแบบหนึ่งถูกไหมปัน
ใช่ อันนี้คือการ์ดใช้งานนะ ถูกมันจะมี special มันเป็น
เออ
art rare ของเขาอะ parallel อยู่คือใบนั้นจะเป็นแบบ
ครับเป็น
full art
ครับผม
สวยมาก ใบนี้คือการ์ดใช้งานเลย
อ่ะ
นะครับ ต้องเอาไว้ใส่แน่นอน
เดี๋ยวใส่ซองไว้เลยดีไหม
ได้ครับผม
เดี๋ยวเตรียมซอง จริงๆเขามีเอ่อมี feel เล่นของเขาด้วยนะ ของวันพีซนะครับ
ถูกครับไปต่อนะครับอาปู stage character แล้วก็ เอ๊ะ เอ๊ะ
เอาอีกแล้วเหรอวิงอีกแล้วเหรอ
เอ๊ะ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 
อ่า
เปิดมาเป็นทาชิงิ เอส อาร์ นะครับแต่ไม่ใช่นะ
อ่าครับ แต่ว่าเป็นเป็นร่างของไอ้นี่สโมเกอร์นะครับเอ
อันนี้เป็นสโมเกอร์ยันนะเออที่อยู่ในร่างของทาชิงินะครับ
อสโมเกอร์นะครับซึ่ง
พอสโมเกอร์อยู่ก็จะค่อนข้างเซ็กซี่หน่อย
ซึ่งเป็นร่างที่หลายคนชอบ
ใช่นี่ถือว่าดูดีกว่าทาชิงิในเวอร์ชันปกติอ่านะครับ
บอกเลย เออ ใช่ครับ
ไปกันต่อก็เป็น เอส อาร์ ใบที่สองแล้ว เอสอาร์
อ่า
แอดมอสใส่ซองไว้ได้เลยนะครับ
ครับได้ครับ
อ่ามาครับต่อ เพโรน่าเวอร์ชันเด็ก ไปครับ ชุดนี้ก็อ่าโอเค โล่งๆนะครับ โซโลใบนี้เท่ไม่หยอกนะมอสเดี๋ยวลองดู
ไหนไหน เออ
เป็นแค่ rare เฉยๆนะ แต่สวยอยู่
สวยอยู่ สวยอยู่
ส่วนเทคนิคการเล่นเนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากรู้คอมเมนต์เข้ามา เราจะมาทำคลิปสอนให้ในภายหลังนะ
ครับผมอ่า
เพราะว่า
ได้ครับ
เกมการ์ดมันจะค่อนข้างมี detail นิดนึงนะอืม
อ่าใช่แต่มันมีความสนุกของมันอยู่ในตัวนะ
ใช่
ผมบอกเลยนะครับ
ถ้าเราอธิบายในคลิปเดียวกับ unbox เนี่ยมันจะไม่จบง่ายๆแล้ว
จริง ใช่ คือใครเบื่อเบื่อแบบพวกเกมคอนโซลเกมอะไรอย่างเงี้ยคือผมว่ามาเล่นในพวกเนี้ย
อืม แวะแวะมาได้นะครับ
คือสนุกใช้ได้เลยนะ
ครับ อ่ะ ได้เป็นการ์ด leader นะ
อ่ะ มาอีกแล้วนะครับ
ของทาชิงิเวอร์ชั่นสโมเกอร์ยันเหมือนเดิมนะครับอ่ะ
เออเวอร์ชันนะครับ
พวกนี้ก็เป็นตัวหลัก
คือเวอร์ชันนี้เรียกได้ว่าเหมือนฮิตเลยนะ <laughs> เออ
<laughs> ต้องบอกว่ามันเป็นบล็อกนี้พอดีแหละอืมอันนี้เป็นบล็อกที่แบบอยู่เดดโรซ่าก็เลยเอามาอยู่
ครับ อ่า ช่วงนั้นพอดีเออ
นี่นะครับ ไปกันต่อนะฮะ ชอปเปอร์อันนี้ยังไม่มานะครับ มาเป็นเอเนลนะครับหรือเอเนลูนะครับผม
อ่า ออสเอเนลนะครับ
โหแต่แบบ texture การ์ดมันเปิดมันจริงว่ะแม่งแข็ง
อืม
แม่งแบบไม่รู้เลยว่า
ใช่ใช่ไม่รู้มันไม่มีความต่างเออ
ฟอยไม่ฟอยใช่เออ แยกยาก
อย่างตัวโปเกมอนนะมันจะมีความงอของการ์ดไง
ความโคเอ้ยเอ้ย เหมือนจะมีเอส
เอาอีกแล้วเหรอ
อาร์ หรือเปล่า เฮ้ย จริงๆ ไม่อยากได้ เอส อาร์
เออ
อยากได้เหนือกว่า เอส อาร์ ขึ้นไปนะครับ
ครับ
ซึ่งมันออกยากแหละผมเข้าใจ แต่ออกมาเป็น โอ้โห
โอ้โห กษัตริย์
อันนี้ไม่ใช่ อันนี้อันนี้ไง
เอ้ยอันนี้พ่อของเอ่อริเบคก้า
พ่อของรีเบคก้าชื่อนะ
ครับ
โอ้โหจำชื่อไม่ได้เลย
นั่นน่ะสิชื่ออะไรนะ
แต่ไม่ค่อยชอบอะไร
<laughs> คือด้วยความที่ว่าออกมาน้อย เพราะว่าแทบจะทั้งซีซั่นเลยเป็นตัว
เป็นไอตัวหุ่นตุ๊กตาอยู่
หุ่นเออ เป็นตัวหุ่นนะครับ
ไปกันต่อนะครับ คิดนะครับ ปึ๊บเฮ้ย เฮ้ยมาต่อเนื่องเลยเหรอยังไม่ใช่ยังไม่ใช่นะครับเป็นการอีเวนต์นะของ
ครับ
ของโดฟลามิงโกนะ
การ์ดอีเวนต์สวยนะมันเป็นเหมือนแบบเป็นเหมือนฉากมังงะเออ
การอีเวนต์มันจะเป็นเหมือนฉาก เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในมังงะจริงๆนะครับ
ใช่ สวยมากครับ
ไปกันต่อครับเนี่ยการ์ดก็จะแบบพวกการ์ดไปเปื่อยก็เอาไปใช้ได้นะไม่ใช่ว่ามันใช้ไม่ได้นะโอเคโอ้อันนี้ออกมา
อืม
สวยอยู่นะสวยอยู่นะฮอคินนะครับอาร์ตใช้ได้นะจริงๆ
อ๋อ ฮอคินครับฮอคิน
คือไม่เลวเลยและแถมออกมาเป็นภาษาญี่ปุ่นเนี่ย
สิบเอ็ดซูเปอร์โนวานะ
ใครชอบสามารถเก็บสะสมได้เลย
อืม
มาครับไปกันต่อนะ ยังเหลือเจ๋งๆยังออกไม่เยอะนะยังได้ลุ้นอยู่
ครับผม โดฟามิงโก้นี่เท่จริง
แต่แบบอยากได้แบบเฟี้ยวๆหน่อยนะ
อืม
ฮึบฮึบยังนะครับยังครับไปกันต่อยังไปกันต่อ
ยังนะครับ อืม แก๊งเบสนะ แก๊งเบส
คาโปเน่แก๊งเบดนะ เฮ้ยจะจิต
การ์ดสวยนะ เอาจริง
การจริงๆสวยนะทำดี
คือมันมีความ มันมันแข็งใช้ได้แล้วก็มันแบบเหมือนเหมือนกันทุกทุกทุกอันเลย
เฮ้ย โอ้ยยังตกใจการอีเวนต์เห็นสีทองตอนแรกช็อกเลย
อะไรเอ่ย เอ อ ชูก้ามา อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย โอ
โอ้โห้
ยเป็น เอส อาร์ กับตันคิดนะครับ character ใบนี้เท่ไม่หยอก เฮ้ยดูดีเลย นี่ขนาด
สวยสวย
ขนาดไม่ใช่ main คิดนะผมบอกเลยใบนี้งามอยู่นะไม่เลวไม่เลว
เออ สวยเลย สวยเลย
เฟี้ยวเฟี้ยวตอนแรกเห็นเงินเงินทองทองวันวันเฮ้ย
เออวันวันเนี่ย
หรือจะของดี
เออ วันนี้วันนี้เปิดไปสักพักหนึ่งใกล้หมดแล้วนะ
ไว้อยู่นะไว้อยู่นะ
เออ เอส อาร์ ออกมาสี่ใบแล้วนะครับตอนนี้
เฮ้ยสี่แล้วเหรอ
สี่แล้วเนี่ย
โอ้โหนี่ตอบ
อ๋อโทษโทษสามสาม
สามสามเอ้ยยังแอดมอสอ้าวโห
โอเค โอเค เพราะว่านี้มันเป็นการ์ดไอ้นี่
ได้เป็น leader อุซบปุนนะครับอันนี้เป็นการ
อ่าอุซปปุน
leader นะอุซบปุนนะ ครับผมใกล้ละใกล้ละ God อุซบของเรานั่นเองนะในเวอร์ชั่นหลังจากจบภาคนี้นะ
ก็อดอุซปนะ ครับ
ได้ถูกเปลี่ยนชื่อเป็น God อุซบนะครับ เอาวะเอาวะ
เดี๋ยวโชว์การ์ด เอส อาร์ ไว้ตรงนี้ก่อนละกันนะ
เอ
โอเค
อคาเวนดิชอันนี้ชื่ออะไรวะลืมเฮโรน่านามิโอ้โหนามิอันนี้แบบกึ่งกึ่งอนิเมะเลยนะ
เออ
อันนี้ซันจินะเป็นแค่ระดับ rare แต่สวยไม่หยอกนะครับก็อย่างนี้แหละนะพวกตัวเอก
ครับ อืม
มีแบบช็อตที่มันได้โชว์เยอะไง
จริง
มันก็เลือกมาได้หลายอัน รอลุ้นนะ
คือวันพีซเนี่ยเหมือนเหมือนขายขายนี่เลยนะ
อืม
ขายแบบขายฉากที่อยู่กับกับตัวตัวการ์ดนะ
จริง ใบนี้อย่างปั่นนะแอดมอสดู
<laughs> เออ
ตกใจเลยเห็นขอบทองลืมไปมันเป็นการอีเวนต์ โอ้โหยังไม่มานะครับ เฮ้ยเหลือสี่ซองแล้วเอ้ย
เหลือเริ่มเหลือน้อยแล้วนะเออ เริ่มแปลกๆแล้วนะ
เริ่มแปลกๆแล้วนะจะ
คือ คือจริงๆอาจจะแปลกๆสำหรับคนอื่น แต่สำหรับเราคือชินนะครับ
มัน มันเกลือชินแต่ไม่ควรนะไม่ควรชินกับความเกลือผมบอกเลย
เออจริงๆก็ไม่ควร จริงๆก็ไม่ควร
ไปครับเพโรน่า
ครับ
อีเวนต์รอ character
เริ่มเริ่มเปิดมือสั่นนะ เออ
คือลุ้นอยู่ไงเฮ้ยอันนี้น่าจะเป็น parallel
เฮ้ยอีกละ โอ้ โอ
อันนี้น่าจะเป็น parallel
้ ผมทองเหมือนนามิว่ะ
ฮึบโอ้โหเป็น ซันจิ เอสอาร์เวอร์ชัน Parallel นะครับผมอันนี้เป็น
เออซันจิเอส อาร์ เวอร์ชันใช่
เอส อาร์ Parallel ที่
ครับ
มีโอกาสการันตีออกหนึ่งใบนะใบนี้เท่ไม่หยอก เลยจริงๆนะ
ครับ
งามงามเดี๋ยวต้องไปลองเช็คราคาอีกทีแต่จริงๆยังน่าจะมีโอกาสออกอีกสักหนึ่ง
เออ ยังมีโอกาสอยู่เออ
อีกสักหนึ่งนะไม่แน่ไม่แน่
อ๋อ
คือมันมีโอกาสหลุดเลทแบบน้อยมากเกิดขึ้นได้นะครับ
สวยครับอืม ใช่ เป็นนามิคาบบุหรี่
อืมจริงๆแล้วอาจจะเหลือ อย่างน้อยๆน่าจะเหลือ
smoke smoke
เอส อาร์ อีกใบนะครับหรือปาฏิหาริย์เป็น
ครับ
Secret หรือ Comic ก็ได้
เออเผื่อเราจะได้แบบ ทาฟาก้าดีวอเตอร์ลอเข้ามาใช่ไหม
เออผมก็คิดแบบนั้น
เออ นะครับ มันก็มีโอกาสนะ
มันมีโอกาสยังมีโอกาสตราบใดที่มันยังออกไม่ครบห้ามันก็ยังมีโอกาสครับทุกคน
ใช่ ใช่ครับ
เอาละเหลือสองซองสุดท้ายละ
<laughs> เริ่มเริ่มจะช้าแล้วเมื่อกี้เร็ว
เฮ้ยแต่ใบสุดท้ายเป็นสีทองว่ะเฮ้ย ใช่สีทองปะวะ
ทองดิหุย อันนี้คือทองเลย
หรือ ทองเหรอ
โอ้โห
ไอ้บ้าเอ้ยขอบทองหล่ออีเวนต์อุซบกุล
ไอเชี่ย เขาพูดถึงก๊อตอุซบก็คือมาเลยไง
โอ้ตอนแรกสีฟ้านึกว่ารอแล้วไอ้บ้าเอ้ยเอาไงครับทุกคนนี่แม่งซองสุดท้ายแล้ว
เออ เกือบแล้วนะ คือขอบมันมาให้ลุ้นนะ คือความต่างของการ์ดวันพีซเนี่ยคือขอบเลยจริงๆ
ใช่ทุกคนเอาละนี่คือซองสุดท้ายแล้ว
เออคือมันคาดหวังได้เลยนะครับ
มาลุ้นแล้วว่าเกลือไม่เกลืออ่านะครับอูลูชนักบวช อันนี้นามิในร่างแฟรงกี้
อืม เออ
แล้วก็
อันนี้น้องที่เป็นในนี่ไง
เฮ้ย
ที่โดน
อันนี้สีแดงๆอย่างนี้การ์ด leader หรือเปล่า ฮึบอ่าโอเคออกมาเป็น
อ๋อ
leader ของ
ครับ ชูก้า
ชูก้าโอ้โห
ครับ อ่า ตามสูตรเลยวันนี้
ตามสูตรนะครับอืม
<laughs> เรียกได้ว่า แหม ถ้าไม่ใช่เกลือ ก็ไม่ใช่ช่องเรา
นะครับก็ถือว่าจริงๆเกลือไหมก็
ก็ไม่แหละ
ก็ไม่ก็ไม่แย่อยู่ในเลสประมาณว่าเกือบๆจะเท่าทุนแต่จริงๆผมว่าตัวนี้ยังไม่ถือว่าเต็มที่
ใช่ ยังไม่ถึงใช่
เพราะว่าถ้ามันจะดีจริงๆอ่ะมันต้องออก เขาเรียกนะถ้ามันจะคุ้มหน่อยมันต้องได้พวก Secret
มาให้ลุ้นกว่านี้นะเออใช่ครับ
ซึ่ง Secret มันออกยาก
ใช่
ในหนึ่ง carton จริงๆ
คา ต้าหนึ่งจะมีกี่บล็อก
อาจจะมีสักสองถึงแค่สามบล็อกเองอ่านะครับผมเพราะฉะนั้นจริงๆถามว่าออกยากไหมมันก็ออกยากอยู่แต่ถ้าถามว่าได้ลุ้นไหมได้ลุ้นมากๆเพราะว่า
อ่ะประมาณนั้นนะครับ อืม ครับ ใช่
ตอนต้องต้องยอมรับว่าเราถือว่ายังมือใหม่ในวงการวันพีซแต่บอกเลยว่าใหม่ได้ไม่นาน
เออ ใช่ ใหม่ได้ไม่นานเดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวรู้เรื่องอืมเพราะว่าอย่างเงี้ยเห็นไหม
ครับผม แป๊บเดียวเดี๋ยวเซียนแน่นะฮะ
อย่างการ์ดที่เป็นเนี่ย
เออ
เอ่อ อ่า คิดโจมตีบิ๊กมัมเนี่ยเออ
อืม
แล้วก็การ์ดของตัวอุซบเนี่ย มันขอบทองไง
ใช่
มันได้ลุ้นไง คือเปิดมาเนี่ย แง้มออกมานิดเดียวเนี่ย ฟึบ
ใช่
ทองละไอ้ห่า
ทองละแต่จริงๆถ้าเป็น secret จริงๆมันจะทองกว่านี้
เออ ครับผม
อ่ะแต่ก็ถือว่าได้ลุ้นได้มันได้ฮากันไปนะครับอืม
ถือว่าได้สนุกนะครับ แล้วก็ได้เปิด เปิดมุมมองใหม่นะครับ เกี่ยวกับเกมการ์ดละกันนะครับซึ่ง
ถูกต้องนะครับ
ช่วงนี้ก็อาจจะได้เห็นพวกเราเนี่ยได้มา unbox นะครับ การ์ดต่างๆได้บ่อยขึ้นนะครับเออเรื่อยๆแล้วกัน
เรื่อยๆเรื่อยๆ
เพราะว่าต้องบอกเลยว่าเป็นความชอบ
ส่วนตัวละ
ส่วนตัวละนะครับตอนนี้เออนะครับ
ของทีมงาน
ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบเหมือนกับพวกเรานะครับ หรืออยากได้เฮ้ย มันเป็นภาษาญี่ปุ่นมันจะเล่นยังไงมันดูยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับเผื่อเราจะมีวิธีนะครับ
ครับผม
หรือว่าเอาทำคลิปออกมาสอนวิธีการเล่นกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้
จริงๆใช่วิคลิปวิธีสอนการเล่นอาจจะทำได้นะครับส่วนจริงๆตัวภาษาญี่ปุ่นไม่ต้องเครียดเพราะทางเว็บ
อืม ครับผม อ่า
Official เขาก็มีแปลภาษาไทยให้ในเว็บนะครับเข้าไปดูความสามารถของแต่ละใบได้เลยแต่แค่เหมือนว่าเวลาเราไปเล่นกับคนอื่น
ครับใช่ครับ ครับผม
ก็อาจจะต้องจำความสามารถการ์ดคนอื่นมาด้วยนิดนึง
อ่ะถูกต้องใช่ครับ อาจจะต้องมีอีกคนนึงเป็นกรรมการคอยดูนะครับ
นะครับ ถูกต้องอาจจะมีอาจจะมีความลำบากในการเล่นนิดหน่อย แต่ถ้าเกิดได้การ์ด
อ่า
rare เนี่ยการที่เรามีภาษาญี่ปุ่นมันค่อนข้าง
ใช่
worldwide ครับเพื่อนๆสามารถเก็บไว้ขายได้เลยนะหรือใครอยากสะสมก็เก็บได้เลย
ครับ ครับผม อืมครับ
นะฮะ
อ่ะสำหรับวันนี้ครับ Unbox Card One Piece นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะเออ
อืม
เดี๋ยวเราก็คอยติดตามแล้วกันว่าคลิปหน้าเราจะมา Unbox การ์ดอะไรให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ก่อนที่เราจะจากกันไปเนี่ยฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์นะครับ
ครับผม
แล้วก็กดติดตาม TAGs Channel ให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้ผมแล้วก็ปันเนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ